Und
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
besondere Dankbarkeit
มื้อนี้ ยายดีเฮ็ดข้าวปุ้นซาวกินพี่น้อง
Auf der anderen Seite
เนี่ย
ist natürlich immer die
โชว์ก่อน
um unsere Einsatzkräfte beim
เพิ่งเคยเฮ็ดเทื่อแรกคือกันเด้อพี่น้องเพิ่งเคยกินเทื่อแรกคือกัน
53 Einsatzkräfte
เห็นแต่เขาบอกว่าแซ่บแซ่บแซ่บก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งมันสิแซ่บบ่ อ่ะบ่เว้าหลายพี่น้องกินเลย แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ มื้อนี้กลางคืนมื้อนี้ มันก็สิมืดจักหน่อย มันก็เป็นจังซี่ กลางเว็นก็แจ้งกลางคืนก็ มืดแท้ ใช้ได้อยู่ แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ ข้าวปุ้นซาวพี่น้อง ก็เฮ็ดเทื่อแรก เฮ็ดใน YouTube เอาดอก มันบ่เคยเห็น มันก็กิ มีแต่คนเว้าเนาะว่าแซ่บแซ่บว่าซั่น ก็เลยลองเฮ็ด แซ่บอยู่เด้ล่ะ ให้แน่แต่มีแนว เครื่องปรุง กบคือเขาอยู่ ข้าวปุ้นแห้งพี่น้อง <coughs> มาต้มเบา ตรงมาพี่น้อง
Das wird in schrittlichen Etappen erfolgen bis zum Sommer circa 2025, im Laufe des Jahres bis zum Ende des Jahres.
ก็สิเผ็ดจักหน่อย
Zum Ziel
แต่ก็แซ่บอยู่
Ersten, zweiten Quartal 24 dann auf über 100 Leopard 1 zu kommen.
ถ้าแม่นอยู่เมืองไทยบ่ เขาสิใส่ เม็ดบักกะถินแก่นะพี่น้อง โหยนำ แล้วก็ <coughs> สตอ เม็ดสตอแล้วก็เม็ดบักกะถินแก่ โหยใส่ ผักก็แล้วแต่ว่าไผสิมักผักหยังเนาะมันเลือกได้นะอยู่เมืองไทยมันหลาย ให้กินนะพี่น้อง ลองแรกเท่าแรกเนี่ย แซ่บ สุดยอด อย่าว่าข่อยโป้มเด้อ กินผู้เดียว กินอะไรก็กินโลดไม่ไผว่าดอก เนาะ ชวนกินซื่อๆได้เนี่ย เอาไปให้กินนะพี่น้องแซ่บอยู่ <coughs> ไก่ต้มอ่ะ กินหมูกับสิไหลบัดนี้ โอ้ย <coughs> เผ็ดกับเผ็ด แต่ว่าก็แซ่บ เท่านี้เลยนะพี่น้อง อย่าลืมเฮ็ดกินเด้อฝากเด้อช่องวันดี ชาแนลค่ะสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามนะเด้อพี่น้อง